การหาสาเหตุน้ำรั่ว เราก็ต้องหาจากจุดที่น้ำมีโอกาสรั่วซึมได้มากที่สุด เช่นบริเวณข้อต่อของไส้กรองน้ำ ลองเอานิ้วสัมผัสดูว่าเปียกน้ำหรือเปล่า หรือบริเวณจุดเชื่อมต่อก๊อกน้ำกับตู้ มีน้ำไหลออกมาไหม ถ้าไม่มีก็ต้องหาจากจุดอื่น ซึ่งอาจอยู่ภายในตัวตู้ เคสนี้รอยรั่วอยู่ด้านในตู้ เราก็ต้องใช้ไขควงขันน็อตเพื่อถอดแผงระบายความร้อนออกมา เดรนน้ำออกก่อน ป้องกันการรั่วซึมเพิ่ม เคสนี้สาเหตุที่รั่วเกิดจากสายเคเบิลรัดซิลิโคนบริเวณท่อกระป๋องน้ำร้อนยังไม่แน่นดี เกิดจากโรงงาน แต่การจะแก้ไขสายเคเบิลด้านในได้สะดวก เราต้องแกะหน้ากากตู้น้ำด้านหน้า เพราะทำจากด้านหลังตรงแผงระบายความร้อนสีดำๆมันไม่สะดวกเท่าที่ควร ตอนนี้เรากำลังแกะสายเคเบิลเก่าออก แล้วเอาสายเคเบิลอันใหม่รัดเข้าไปให้แน่นมากพอที่จะไม่ทำให้น้ำรั่วซึมได้อีก มันก็คือสายสีดำๆ ทุกคนมองเห็นไหม จุดนี้ต้องรัดให้แน่นๆเลย เพราะไม่งั้นน้ำจะรั่วซึมภายในตู้ เมื่อรัดเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดบริเวณที่เปียกน้ำให้แห้ง เพราะจะเห็นว่ามีคอมเพรสเซอร์วางอยู่ด้านใน และน้ำไม่ถูกกับไฟ ไม่ควรอยู่คู่กัน เมื่อแก้ไขเสร็จแล้ว ก็ประกอบตู้น้ำกลับเข้าที่เดิมให้เรียบร้อย ทั้งหน้ากากด้านหน้าตู้ และขันน็อตแผงระบายความร้อนกลับเข้าที่เดิม เราต้องเช็คอุณหภูมิน้ำเย็นน้ำร้อนด้วย เพราะว่าบางทีเราไปแตะต้องอะไหล่แล้วอยู่ดีๆน้ำไม่ร้อนน้ำไม่เย็นก็มีเหมือนกัน ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้หมด ขอเชิญทุกคนเข้าชมเว็บไซต์ที่ Siamcoolermart ดอท คอม เพราะว่ามีราคาสินค้าแสดงอย่างชัดเจน พร้อมบริการครบวงจร เปลี่ยนไส้กรอง สารกรอง ล้างทำความสะอาดและอื่นๆ มีผลงานจริงหน้างานให้ทุกคนชมเพื่อความสบายใจว่าเราไม่หลอกลวงใคร ไม่ว่าจะเป็นบุญถาวร เทสโก้โลตัส กรุงไทยแอคซ่า และยังมีลูกค้ามากกว่า หกพัน ราย เป็นลูกค้าที่เราดูแล ในเว็บไซต์เรามีบทความให้สาระความรู้อัปเดตเรื่อยๆอยู่เสมอ ติดต่อเราได้ตามหน้าจอที่แสดงผลไว้ให้ได้เลย